เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Fishing Planet นะครับแล้วก็อยู่กับ Quest Brush with the Past นะครับเดี๋ยวรับภารกิจกันก็น่าจะเป็น quest ของช่างสีนะครับเกี่ยวกับการ paint สีเรือเนาะเห็นไหมเขาบอกว่า in in a boat painting workshop in Japan นะครับฉะนั้นแล้วเราน่าจะต้องไปที่ไคจิโนรินะครับเดี๋ยว warp ไปเจอกันที่ไคจิโนริแล้วกันอ่ะผมรู้แล้วว่าทำไมต้อง warp มาที่ไคจิโนรินะครับเพราะว่าที่ไคจิโนริเนี่ยมันมีอู่ต่อเรือไงทุกคน แล้วรูป quest เป็นรูปช่างสีนะครับฉะนั้นแล้วเราน่าจะมาเปลี่ยนสีเรือที่นี่แล้วเขาบอกให้เราไปที่ไหนเอ่ยอันนี้เขาบอก find the master ไปหาช่างสี ช่างสีอยู่ไหนเว้ยแล้วใน map ไม่ชี้บอกเลย อยู่ไหนเอ่ยอ๋ออยู่นู่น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 เจอแล้วทุกคนนู่นนู่นนู่นยืนเท่อยู่ช่างสีอยู่ที่โกดังนะครับไปหาช่างสีแล้วก็โชว์โชว์รูปปลาฉลามที่เราตกได้ที่นู่นเมื่อกี้นะครับแล้วช่างสีก็บอกเฮ้ยนายนี่มันสุดยอดจริงๆเลยเดี๋ยวฉันจะช่วยทำสีเรือให้นายเองเห็นไหมข้างบนมีป้ายอันนี้ป้ายนี้เพิ่งเพิ่มขึ้นมาแน่นอนนะครับเป็น boat paint นะป๊าบฮัลโหลแค่นี้เหรอเสร็จแล้วก็โชว์รูปปลาฉลามให้ลุงให้ลุงช่างสีอ้าวเราก็ได้ Color Workshop เป็น Quest Color Workshop ฉะนั้นแล้วคลิปนี้เนี่ยเราจะต่อกับ quest นี้เลยนะครับเขาเรียก go to the stand in the workshop to see a boat paint simple นะน่าจะให้ไปที่ไหนเอ่ยโกดังสีทางขวาหรือเข้าไปข้างในอ๋อนี่เข้ามาข้างในมาเลือกนะครับว่าจะเอาสีไหนเข้ามาดูก่อนอันนี้คืออันที่เราอันที่เรามีครอบครองอยู่แล้วนะครับสีดั้งเดิมช่องเรามันธีมสีม่วงเราก็ต้องสีม่วงดีครับนี่เลือกสีม่วงดีครับเอาแล้วสีที่เลือกแล้วก็ไปให้ไปให้คุณลุงว่าเราเลือกสีอะไรไปล่าสุดเสร็จแล้ว Color Workshop แล้วไงต่อ Catch Striped Marlin ห้าตัวด้วยเรือด้วยเรือเอ่อ Chameleon นะครับที่พ่นสีใหม่เฮ้ยแต่ยังไม่เสร็จนะสีเรือยังไม่เปลี่ยนนะทุกคนน่าจะต้องไปตก Striped Marlin ก่อนอันนี้เราจะถือว่าเราเราจะลง playlist เดียวกันกับ quest คุณลุงชาวประมงเลยแล้วกันนะครับเรือมันยังไม่เปลี่ยนสีแต่อย่างใดเนาะเราก็นั่นแหละไปตก marlin กันต่อเราไปที่หมายลับเราไม่ได้บอกไซส์ด้วยฉะนั้นแล้วแค่ตกได้ก็เพียงพอถูกต้องไหมด้วยเรือลำใหม่นะครับที่หลวงพี่ซื้อให้ อ่ะเรียบร้อยนะครับ ครบห้าตัว เสร็จแล้วก็เอากลับไปให้ช่างสีนะครับ อาจารย์ทาสี มาแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ Striped Marlin ห้าตัวเสร็จแล้วครับ ยืนรอเลยนะ เรียบร้อย อะไรอ่ะ waiting until morning รอให้ถึง อ๋อรอให้ถึงเช้า ก็คือเรือของเราก็จะทำสีเสร็จนะครับ ฉะนั้นแล้ว ล่าสุดเราเอาสีอะไรให้ลุงไปสีม่วงหรือเปล่า เราก็ปรับเวลาเป็นเช้าไปเลยนะครับ เป็น morning ของวันพรุ่งนี้ก็น่าจะเสร็จปั๊บ เสร็จแล้วเรือเราเป็นสีม่วงแล้ว quest คุณลุงอ่า Chameleon Paintwork ก็เสร็จ เรียบร้อย เย้เรือเราเสร็จแล้ว เรือเราเป็นสีม่วงแล้วทุกคนเรียบร้อยนะครับ โอเคเรียบร้อย quest นี้ก็จบนะ โอเค คราวนี้ก็คือจบทั้งหมดนะครับของ quest ที่มาลดีฟเรียบร้อยแล้ว quest ช่างสีกับ quest คุณลุงชาวประมง ก็เสร็จสิ้นแต่เพียงเท่านี้นะครับ สรุปแล้วสิ่งที่เราจะต้องการจะทำทีแรกก็คือมาทำ quest เพื่อให้ลุงสอนว่าปลาไหนอยู่ตรงไหนบ้าง แต่กลายเป็นว่าลุงดันไม่สอนนะครับ กลายเป็น quest ภารกิจเรือซะงั้น เปลี่ยนสีเรือเรียบร้อยซะงั้นนะครับ โอเคเอาล่ะ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายสวัสดีทุกคนครับ quest จบแล้วนะ มาลดีฟ